สวัสดีค่ะ นักเรียนผู้น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูยานะคะ เกี่ยวกับวิชาคอมพิวเตอร์ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนั่นเอง วันนี้ครูยาจะเอาเรื่องอะไรมาฝากนั้นอดใจรอสักครู่เดียว แต่ที่สำคัญในช่วงนี้ช่วงโควิดล้างมือบ่อยๆนะคะ ไปไหนมาไหนใส่แมสด้วยนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองด้วย เพื่อที่เราจะได้มาเจอกันในวันเปิดเทอมนะคะ เดี๋ยวพักกันแป๊บนึงค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้ครูยาจะสอนเรื่องราวอะไรค่ะสักครู่เดียวค่ะ เดี๋ยวกลับมา สวัสดีค่ะ พี่ๆมัธยมมาศึกษาปีที่ 3 วันนี้มาพบกับครูหนุ่ยยานะคะ คุณครูยาทินทาพึ่งพรภาค่ะ กับรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ วันนี้ครูยาจะนำเรื่องราวอะไรมาฝากนั้น ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้เรามาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการจัดการข้อมูลระบบสารสนเทศกันนะคะ ใครรู้บ้างไหมคะ เพราะเหตุใดเราจึงต้องรวบรวมข้อมูล แล้วก็ประมวลผลก่อนนำมาใช้ ใครพอจะทราบบ้างคะว่าเพราะอะไร เราถึงต้องประมวลผลก่อนนะ ก็เพราะว่าถ้าเราไม่ประมวลผลหรือหาข้อมูลที่แท้จริงออกมาเนี่ย ข้อมูลที่เราได้ออกมาเนี่ยอาจจะผิดพลาดกันได้ เช่นตัวอย่างการซื้อสินค้าระบบออนไลน์ ซื้ออย่างไรให้ปลอดภัย โดยมีอุปกรณ์อาจจะเป็นรูปแบบของคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก มือถือ หรือว่าคอมพิวเตอร์ PC ก็ได้ วิธีการอย่างไรบ้าง ถ้าเราไม่ใช้งาน Wi-Fi สาธารณะ เราก็สามารถเก็บหลักฐานการสั่งซื้อได้ โดยการตรวจสอบอย่างไรล่ะ ตรวจสอบผ่านทางการลงทะเบียนร้านค้า หรือว่าตรวจสอบประวัติการฉ้อโกงได้ ตัวอย่างอาทิเช่นง่ายๆยกตัวอย่างการซื้อสินค้าผ่านทาง Lazada หรือผ่านทาง Shopee ผ่านทาง Food Panda หรือว่าระบบออนไลน์อะไรก็ได้ เวลาเราจะสั่งซื้อสินค้าหรือว่าทำกระบวนการทางธุรกรรมทางระบบออนไลน์เนี่ยเราก็ต้องเลือกสินค้าก่อน แล้วก็ดูรีวิวใช่ไหมคะว่าสินค้านั้นถูกต้องหรือเปล่า สินค้านั้นคนรีวิวเป็นยังไงบ้างใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพไหม ถูกโกงบ้างหรือเปล่า หรือผลตอบรับเป็นอย่างไร ก่อนที่เราจะซื้อสินค้า และสามารถทำการตรวจสอบได้เมื่อเราทำการโอนเงินไปแล้ว ผ่านทางระบบออนไลน์ เช่น รหัสการสั่งซื้อสินค้า หรือว่ารหัสไปรษณีย์ที่เจ้าหน้าที่ผู้สั่งสินค้า หรือว่าผู้ส่งสินค้าเนี่ยเป็นคนส่งให้เรานั่นเองค่ะ ค่ะครูยาขอทบทวนการรวบรวมข้อมูลนะคะ การรวบรวมข้อมูลมีด้วยกัน2อย่างนะคะ ซึ่งการรวบรวมข้อมูลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับการจัดการข้อมูลและสารสนเทศค่ะ เรามาฟังอันแรกนะคะ ข้อมูลปฐมภูมิค่ะ ข้อมูลปฐมภูมิคือข้อมูลที่เราทำการจัดเก็บด้วยตัวของเราเอง รวบรวมด้วยตัวของเราเองนะคะ มีอะไรบ้าง 1. การสัมภาษณ์ค่ะ 2. การสอบถามผ่านทางโทรศัพท์ 3. การใช้แบบสอบถาม 4. การสังเกตค่ะ อย่างที่ครูยายกตัวอย่างในคาบที่แล้วให้ฟังนั่นเองค่ะ ค่ะอย่างที่2ของการรวบรวมข้อมูลคือข้อมูลทุติยภูมิค่ะ คือข้อมูลที่ทำการรวบรวมไว้แล้ว แล้วก็ผ่านกระบวนการไว้แล้ว แต่เราก็ต้องทดสอบแล้วก็ตรวจสอบด้วยว่าข้อมูลนั้นเป็นความจริงหรือไม่ หรือเป็นข้อมูลที่อัปเดตทันสมัยหรือไม่ โดยการค้นหาได้2อย่างก็คือ การค้นหาข้อมูลจากหนังสือในห้องสมุด 2. การค้นหาข้อมูลผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ ค่ะคราวนี้เรามาฟังการประมวลผลข้อมูลกันนะคะ การประมวลผลข้อมูลมีด้วยกัน3รูปแบบค่ะ 1. การรับข้อมูลหรือเรียกภาษาอังกฤษว่า input คือการนำข้อมูลเข้านั่นเอง 2. การประมวลผล process ก็คือกระบวนการทดสอบหรือว่าการกระบวนการที่เขาเรียกว่าทดลองการใช้สูตรต่างๆเข้ามาช่วยค่ะ 3. ก็คือการแสดงผลลัพธ์คือ output คือคำตอบที่ได้ออกมาจากการประมวลผลข้อมูลแล้วนั่นเองค่ะ ค่ะเรามาดูวิธีการประมวลผลข้อมูลกันบ้างนะคะ การประมวลผลข้อมูลทางคอมพิวเตอร์เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ การประมวลผลข้อมูลมีด้วยกัน2แบบดังนี้ค่ะ แบบแรกนะคะคือแบบประมวลผลแบบ batch ค่ะ เป็นการประมวลผลโดยการรวบรวมข้อมูลไว้ระยะหนึ่ง แล้วจึงนำข้อมูลเหล่านั้นมาประมวลผลอีกทีหนึ่ง โดยจะต้องกำหนดระยะเวลาอย่างชัดเจน เช่น การขอ statement จากธนาคาร สามารถขอได้ 6 เดือน 1 ปี แล้วแต่ข้อกำหนด หรือว่าการดูรายรับรายจ่ายผ่านทางระบบแอปพลิเคชัน ที่เราได้ติดตั้งใน mobile ของเรา หรือว่า Banking Mobile นั่นเอง สามารถตรวจสอบได้ในทุกๆ 6 เดือน ว่าเรามีรายรับรายจ่ายเราถอนเงินเราโอนเงินไปเท่าไหร่ หรือแล้วแต่ข้อตกลงที่เรากำหนดเอาไว้นั่นเองค่ะ ค่ะมาดูแบบที่2นะคะ การประมวลผลข้อมูล ในแบบที่2คือการประมวลผลข้อมูลแบบ Interactive ค่ะ คือการประมวลผลที่ใช้คอมพิวเตอร์ในการประมวลผลให้ได้ผลลัพธ์ในทันที โดยสามารถใช้ได้ออกเป็น2รูปแบบในปัจจุบันก็คือ 1. การประมวลผลแบบออนไลน์ กับการประมวลผลแบบทันที เรามาฟังแบบแรกกันค่ะ การประมวลผลแบบออนไลน์ก็คือการประมวลผลด้วยระบบคอมพิวเตอร์โดยตรง โดยไม่จำเป็นว่าต้องอยู่กับเครื่อง ประมวลผลเช่นการทำธุรกรรมทางการเงินด้วยเครื่องอัตโนมัติ เช่น การฝากเงินผ่านตู้ระบบอัตโนมัตินั่นเอง หรือว่าการนำสมุดไปปรับในตู้อัตโนมัติค่ะอันที่2การประมวลผลแบบทันที เป็นรูปแบบการประมวลผลในรูปแบบที่คนนิยมใช้กันมากที่สุดในรูปแบบของออนไลน์ เช่น การแสดงความคิดเห็นผ่านทาง Facebook การไลฟ์สดขายสินค้าผ่านทาง Facebook ซึ่งเวลามีคนขายหรือว่ามีคนตอบเนี่ยเราก็สามารถทราบแล้วก็จดข้อมูลได้ทันทีค่ะ การประมวลผลข้อมูลด้วยคอมพิวเตอร์มีหลากหลายวิธีค่ะ เดี๋ยวครูยาจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าการประมวลข้อมูลเนี่ยมีความจำเป็นแล้วก็ความสำคัญอย่างไร กับการประมวลผลข้อมูลเพื่อให้ตรงกับความต้องการของเราเริ่มแรกกับการคำนวณค่ะ อันที่2การจัดเรียงข้อมูล อันที่3การจัดกลุ่มข้อมูล อันที่4การสืบค้นข้อมูล อันที่5การรวบรวมข้อมูล อันที่6การสรุปผล อันที่7การทำรายงาน อันที่8การบันทึกข้อมูล อันที่9การปรับปรุงข้อมูล อันที่10การทำสำเนาข้อมูล อันที่11การสำรองข้อมูล อันที่12การกู้ข้อมูล อันที่13การสื่อสารข้อมูล อันที่14อันสุดท้ายคือการบีบอัดข้อมูลหรือเรียกว่าซิปข้อมูลนั่นเองค่ะ ค่ะเรามาฟังการประมวลผลข้อมูลกันบ้างนะคะ ว่ามีด้วยกันกี่ขั้นตอนนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกก็คือการเตรียมเพื่อนำข้อมูลเข้าค่ะ มีอะไรบ้างประกอบด้วย 1. การลงรหัสข้อมูล 2. การตรวจสอบการแก้ไขข้อมูล 3. การแยกประเภทข้อมูล 4. การบันทึกข้อมูลลงสื่อค่ะประเภทที่2หรือว่าขั้นตอนที่2ก็คือการประมวลผลข้อมูลมาจากการรวบรวมข้อมูลบ้าง การสืบค้นเสาะหาบ้าง หรือว่าการใช้สูตรคำนวณต่างๆค่ะ อันที่3การนำข้อมูลไปใช้เพื่อประโยชน์แล้วก็การแสดงผลข้อมูลก็คือการได้ผลลัพธ์ออกมาเพื่อให้ใช้ได้เกิดประโยชน์นั่นเองค่ะ เรามาดูซอฟต์แวร์ในการจัดการข้อมูลสารสนเทศบ้างค่ะ เดี๋ยวครูยาจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ เริ่มจากอันแรกค่ะ ซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูลมีอะไรบ้าง ซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูล ซึ่งสามารถติดตั้งไว้ในโปรแกรมคอมพิวเตอร์แล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งเราใช้งานกันบ่อยมากเลยก็คือ Microsoft Word และ Microsoft Access นะคะ ซอฟต์แวร์ที่ใช้งานผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตมีอะไรบ้าง อย่างเช่น Google บ้าง Google Share Google Form เป็นต้นนะคะ ต่อไปซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการประมวลผลข้อมูลมีอะไรบ้าง เป็นซอฟต์แวร์ในรูปแบบของการใช้ Microsoft Excel เข้ามาช่วยในการคำนวณในการทำแผนภูมิภาพ หรือว่าแผนภูมิแท่งนะคะ ซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการทำในรูปแบบของการประมวลผลข้อมูลเนี่ยจะพัฒนาขึ้นมาโดยเฉพาะเป็นการซอฟต์แวร์พวกประเภททางการแพทย์ในการวิเคราะห์ หรือว่าทางระบบทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูซอฟต์แวร์เกี่ยวกับการนำเสนอข้อมูลกันบ้างนะคะว่ามีอะไร ซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการนำเสนอข้อมูลในปัจจุบันมีจำนวนมากมายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ในรูปแบบของPowerPoint ซอฟต์แวร์ในรูปของการสร้างภาพ3มิติในการออกแบบบ้าน ซอฟต์แวร์ในรูปของการใช้งานของระบบ อินโฟกราฟิกนะคะ เพื่อที่ทำมาในรูปแบบของการออกแบบหรือว่าการนำเสนอข้อมูลที่ให้เห็นภาพเสมือนจริงแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ สุดท้ายนะคะ การนำข้อมูลที่รวบรวมได้ไปประมวลผลก่อนนำมาใช้งานจริง ด้วยวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการประมวลผลด้วยมือ การประมวลผลด้วยเครื่องจักร หรือการประมวลผลด้วยระบบของคอมพิวเตอร์ ล้วนเป็นวิธี เพื่อให้นำข้อมูลที่ได้ตรงตามความต้องการของเรามากที่สุด และหลังจากที่ได้ข้อมูลแล้ว สามารถนำข้อมูลนั้นไปเสนอด้วยระบบโปรแกรมของซอฟต์แวร์ต่างๆ ตามความต้องการของเรานั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนเข้าใจกันบ้างหรือเปล่า หากใครสงสัยหรือว่ายังไม่เข้าใจ สามารถย้อนไปดูคลิปอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมทำงานที่คุณครูยามอบหมายไว้ด้วยนะคะ แล้วสัปดาห์หน้ามาเจอกันค่ะว่าครูยาจะหยิบเรื่องราวอะไรมาฝาก สวัสดีค่ะ อย่าลืมรักษาตัวเองใส่แมสบ่อยๆล้างมือบ่อยๆนะคะ บ๊ายบาย